ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับเป้าพลิก วันนี้เป็น ระบบ control มอเตอร์แบบใหม่ แบบ servo มอเตอร์นะครับ ส่วน อุปกรณ์อย่างอื่นกล่อง control สายโครงเป้าก็ลักษณะเหมือนเดิม ครับเรามาดู ระบบ control มอเตอร์นะครับ ตัวนี้แบบ servo สังเกตดูจะไม่มีสวิตช์ หรือเซ็นเซอร์เพื่อสั่ง เบรกในตำแหน่งเปิดเป้าแล้วก็สั่งเบรกในตำแหน่งปิดเป้า แต่ใช้เป็นระบบ เซอร์โวมอเตอร์ครับสั่งให้ทำงาน0 องศาแล้วก็ 90 องศา ครับ อันนี้กล่อง control นะครับ ตัวนี้เป็น โปรแกรมที่ผมใช้ test การทำงานของเป้านะครับ สั่งให้เป้าเปิดปิด ในระบบการซ้อมของ ระบบยิงเร็ว ครับ เสียงคางที่ได้ยินก็เป็นเสียงคางของมอเตอร์ เพื่อพยายามรักษาตำแหน่ง ตามโปรแกรมครับ เพราะว่ามอเตอร์ เกียร์ เฟืองเขามี ระยะฟรีอยู่ระหว่างเฟือง วงกลมแล้วก็เฟืองตัวหนอน ครับ บางตำแหน่ง อาจจะไม่ตรงกับ โปรแกรมที่ตั้งไว้ว่าให้เปิดเป้าที่0 องศาอาจจะเบี่ยงเบนไปเล็กน้อย อันนี้โปรแกรมก็เลยสั่งให้มอเตอร์พยายามรักษาตำแหน่ง ให้ได้ตำแหน่งตามโปรแกรม นะครับ เรื่องเสียง นี่มาดูกันด้านข้าง ที่กล่อง control ก็ เหมือนเดิมครับสามารถ ต่อ ปลั๊กไฟ เพื่อ ใช้สัญญาณไฟเขียวและไฟแดงในการฝึกซ้อม แทนการเปิดเป้าปิดเป้า ถ้าท่านใดได้ดู คลิปครั้งแรกนะครับ ระบบ control มอเตอร์แบบ servo มอเตอร์นี้ก็ ลด ขั้นตอน การสร้าง คือตัดตำแหน่งสวิตช์ หรือเซ็นเซอร์ เปิดเป้า เบรกเพื่อปิดเป้าเบรกเพื่อเปิดเป้านะครับ ส่วนเป้าที่ 2 3 4 จะสังเกตเห็นเดือย ที่มีรูอยู่ข้างหน้า แขนล็อกกับ แผ่นโฟมนะฮะ ตัวนี้เอาไว้เพื่อ สร้าง คันชักหรือ บาร์ลิงนะครับเอาไว้ดึงเป้าที่ 2 3 4 5 ที่จะสร้างขึ้นมาพ่วงกับตัวนี้เป้าที่ 2 3 4 5 นี่ก็ไม่ต้องใส่มอเตอร์ครับ ใช้บาร์ลิงหรือคันชักนี้ ลิงเอานะครับ ขอ จบการถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ